เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ผมได้มีโอกาสมาทำงานอยู่ที่จังหวัดระยอง ผมเดินทางมาจากกรุงเทพ เพื่อมาทำงานที่นี่ ด้วยความที่สถานที่ทำงานนั้น เป็นบริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่ จึงยังไม่มีที่พักให้ ผมจำเป็นต้องหาห้องเช่าก่อน ผมได้ไปเจอห้องเช่า ที่อยู่ในอำเภอหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่ทำงานของผมมากนัก ห้องเช่าที่ผมได้นั้น มีลักษณะเหมือนกับอพาร์ตเมนต์ มีอยู่ประมาณ5 ชั้น และเหตุผลที่ผมยอมอยู่ที่นี่ ก็เพราะว่า ราคาต่อเดือนค่อนข้างถูก และที่สำคัญ หอพักที่ผมเลือกนั้น ยังดูใหม่ ยังกับเพิ่งสร้างมาได้ไม่นาน ผมได้เข้าไปติดต่อเรื่องห้องพัก โดยห้องที่ผมได้นั้น จะอยู่ตรงชั้น4ทางซ้ายมือ ก่อนห้องสุดท้าย ติดกับบันไดหนีไฟ คืนแรกที่ผมเข้าไปอยู่ ทุกอย่างก็ปกติดี จนกระทั่งถึงช่วงเย็น ผมเลิกงานมา และจะกลับขึ้นห้อง เพื่อไปพักผ่อน ในระหว่างที่กำลังเดินเข้าห้อง ผมได้ยินเสียงบางอย่างตกลงพื้นอย่างแรง เสียงนั้นมาจากห้องข้างๆ ผมจึงหยุดด้วยความตกใจ ผมพยายามฟังอีกที ว่ามันคือเสียงอะไรกันแน่ สักพัก ผมก็ได้ยินเสียงผู้ชายกับผู้หญิงทะเลาะกัน เสียงดังโวยวายอยู่ข้างในห้อง ผมก็รู้ทันทีว่า คงเป็นคู่รักที่ทะเลาะกัน ในตอนนั้น ผมไม่ได้นึกสงสัยอะไรเลย คิดเพียงแค่ว่า คืนนี้ ผมจะนอนหลับไหม เพราะเสียงค่อนข้างที่จะดังมาก ผมจึงกลับเข้าไปในห้องของผม ที่อยู่ข้างๆกับห้องที่ทะเลาะกัน พอผมเข้าไปในห้อง เสียงคนทะเลาะกันก็ยังไม่หยุด และดังขึ้นเรื่อยๆผมเลยคิดว่า เดี๋ยวสักพัก ก็คงเงียบไปเอง ผมจึงไม่ได้สนใจ และนอนต่อ พอวันถัดมา ผมก็เตรียมตัวไปทำงานตามปกติ ด้วยความที่ผมทำงานจนดึก กว่าจะเลิกงาน ก็เป็นเวลาตี 4เข้าแล้ว ผมจึงเรียกรถให้ไปส่งที่หน้าหอพัก ในจังหวะที่รถมาส่งที่หอพักนั้น คนขับได้พูดขึ้นมาอย่างหนึ่งว่า เอา พักอยู่ที่นี่เหรอหนุ่ม ผมจึงตอบกลับไปว่า ใช่ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับลุง ลุงคนขับรถ ก็ตอบกลับเพียงแค่ว่า ไม่มีอะไรหรอก และขับรถออกไปในทันที ผมก็ไม่ได้คิดอะไร และเดินขึ้นหอพัก จังหวะที่ผมกำลังจะเดินผ่านห้องที่ทะเลาะกันเมื่อคืน ผมได้เดินช้าลง เพื่อจะรอฟังว่าคนในห้องนั้น ยังทะเลาะกันอยู่อีกไหม แต่แล้วก็มีแต่ความเงียบ จึงทำให้ผมสบายใจ ที่คืนนี้ จะได้นอนหลับสักที หลังจากผมเดินเข้าห้อง และอาบน้ำทำอะไรเสร็จเรียบร้อย ผมได้มายืนเล่นรับลมอยู่ตรงระเบียง ตามประสาคนอยู่คนเดียวเหงาๆ จังหวะที่ผมกำลังยืนดูอะไรเรื่อยเปื่อยนั้น ผมได้หันไปทางขวา และเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังยืนอยู่ตรงระเบียง ที่ห้องทางขวาของผม เธอมีหน้าตาที่สวย พอเธอเห็นว่าผมมองเธออยู่ เธอจึงถามผมว่า มาใหม่เหรอ ผมเลยตอบกลับไปว่า มาใหม่ครับ เพิ่งมาอยู่ได้2 คืนเอง เธอก็ทำท่าทางแปลกๆและพูดขึ้นมาว่า ระวังด้วยละกัน และเธอก็เดินหันหลังกลับเข้าไปในห้องของเธอ พอผมได้เห็นแบบนั้น ผมก็นึกสงสัยกับสิ่งที่เธอพูด แต่ไม่ทันที่จะได้คิดอะไร ผมก็ได้ยินเสียงของคู่รัก ที่ทะเลาะกันดังขึ้นมาอีกครั้ง จากห้องทางซ้ายมือของผม และนั่น มันทำให้ผมค่อนข้างที่จะหงุดหงิด ว่าทำไมต้องมาทะเลาะกันตอนกลางคืน ผมจึงพยายามที่จะชะโงกหน้าไปดู จากตรงระเบียง ว่าคู่รักคู่นี้ ทะเลาะอะไรกันนักหนา ทำไมถึงเสียงดังขนาดนั้น แต่ในจังหวะที่ผมกำลังชะโงกหน้าไปมองนั้น ผมก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะว่าห้องข้างๆของผมนั้น ปิดไฟมืดสนิท และผมก็เห็นแค่เงาของคนสองคน ที่กำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ และมันทำให้ผมรู้สึกตกใจกับสิ่งที่เห็น ผมจึงวิ่งลงไปข้างล่าง เพื่อไปแจ้งกับเจ้าของหอ เกี่ยวกับเรื่องที่ผมเจอ ว่ามีคนทะเลาะกันเสียงดัง จนผมนอนไม่ได้ แต่คำตอบที่ผมได้กลับมานั้น มันทำให้ผมต้องตกใจสุดขีด เพราะห้องข้างๆนั้น ไม่มีคนเช่าอยู่เลย ทั้งห้องซ้าย และห้องขวา มีแต่ห้องของผมเพียงห้องเดียวเท่านั้น ที่อยู่ตรงกลางนั่นเอง